อ่ะเก็บดีกว่า ดูค่ะนี่ ชืบ สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ ทำความสะอาดสวน สะอาดตาไหมทุกคนเดี๋ยวพาเดินไปตรงนู้นก่อนเนาะสวนผักต้นมะเขือ พริกค่ะทุกคนดู ผักบุ้งผักช้อยนี่ เดี๋ยวจะมาตัดคะน้านะไปใส่หมูกระทะนายช่างเธอก็จัดมุมโขดหินเธอนะคะ มีพี่ถามมาว่านี่อะไรนี่ก็คือกำแพงเมืองจีน <laughs> นายช่างเธอจะทำน้ำตกนะคะซึ่งแบบหลายปีกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่นั่นน่ะเธองานเยอะนะคะกว่าจะเสร็จเนาะทำเรื่อยๆ เรื่อยๆค่ะแล้วก็จะหนิงก็จะเอาเอาบัวมาลงอ่างด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไผ่ของเธอตรงนี้เธอก็ หลาดปูนทำเป็นลวดลายเหมือนก้อนอิฐอันนี้ไม่ใช่ก้อนอิฐนะคะในช่างเธอทำเป็นลวดลาย ให้เหมือนอิฐ แล้วเธอก็ทาสี สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ ที่หนิงมาแล้วค่ะอาบน้ำแต่งตัว ว่าจะออกไปไหนรู้ไหม ไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ <laughs> นัดกันในช่างไปเก็บสตรอเบอรี่กันเถอะอะไรเนี่ยเนาะ เอาไปเอามาหนิงก็มองเห็นพริกตัวเองนะคะยังลงกระถางไม่เรียบร้อยเพราะว่าหนิงปลูกพริกเยอะนะคะก็เลยแบบเออทำไปทำมาแบบเอาลงกระถางขนดินมาใส่นะช่างอุ้ยดอกกุหลาบสวยไหม แล้วก็เนี่ยค่ะบ่ายสามถึงจะเสร็จจากนั้นก็มันก็เขาปิด หกโมงเย็นนะคะทุกคนเอาไปเอามาก็เดี๋ยวไว้ไปพรุ่งนี้ดีกว่าสตรอเบอรี่ยังเหลือนะคะไปที่ไร่เนาะ ดูปากแดง เล็บก็แดงโอ้ยคนสวนแต่งตัวจะไปเที่ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวกัน เดินมาทางนี้จะพาไปเก็บบักเล็บแมวนะคะที่นี่เขาเรียกว่าอ่า Johannisbeere Johannisbeere ภาษาอังกฤษอะไรนะคะเห็นคุณปลาบอก Red Currant อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยอยู่ใต้ต้นเชอรี่โอ้ มานั่งก่อนเลยฮะลินดี้ นั่งก่อนเพื่อนเลย ทุกคนเดี๋ยวว่าจะพาดูเชอรี่ของหนึ่งเนาะ ทุกคนรู้ไหมหลังฝนตกเชอรี่เป็นยังไงอยากให้เห็นแต่อันนี้คือ ดำดำดำนี่ค่ะ หมากเล็บแมว <laughs> ที่เยอรมันเขาเรียกว่า Johannisbeere นะคะ Beere ถ้าหลายๆลูกอย่างเงี้ยหลายๆผลอย่างเงี้ย เนี่ยเป็น Beeren นะคะ Johannisbeeren ใจไก่ไหมลิลลี่แม่ตื่นหมดเลยแม่ตื่นไก่ หนูตื่นไหมลูก นั่งคุมอะไรนี่ โอ้ยหญ้าอยู่ตรงนี้ทำไมหญ้าเยอะอย่างเลย เห็นเป็นไม่ได้เนี่ยโอ้ เก็บดีกว่า ดูค่ะนี่ ชืบอืมลี ง่วงก็ไปนอนสิลูกหืม ง่วงเหรอ ที่จริงอะที่บ้านเนี่ยมีตั้งนานแล้วนะยังไม่เคยพาทุกคนเก็บเลยอะ หวานมาก <laughs> ผลไม้ เมืองประเทศเยอรมัน มีแต่เปรี้ยวๆ หืม ถึงว่ารสชาติมันออกไปทางแบบทับทิมนะแต่เป็นทับทิมเปรี้ยวๆอะ ดกมาก ที่ในร้านก็มีขายนะคะ เท่าไหร่นะถาดหนึ่งอ่ะหนิงดูราคาอยู่นะ ที่ว่าราสเบอร์รี่น่ะที่หนิงเก็บน่ะที่เยอรมันผลไม้อะไรที่หนิงเก็บในสวนมีขายหมดนะคะในซูเปอร์ ราสเบอร์รี่นี่ก็แพงอยู่นะอันนี้ก็ค่อนข้างมีราคาอยู่นะ มัน ก็อร่อยนะใครชอบเนี่ยเปรี้ยวๆไปคลุกปลาร้าคลุกน้ำพริก โอ้โหเหีย บางปีก็ไม่ดกบางปีก็ดกนะเนี่ย ก็เลยไม่ได้พาเก็บเลย ส่วนนี้ จะมีทุกอย่างเลยใช่ไหม <laughs> ดูมันเป็นพวงแบบนี้นะคะเป็นพวงพวงบ้านแม่ย่ายิ่งดกอะที่หนึ่งให้ดูเนาะถ่ายให้ดู อันนี้คือในช่างปลูกนะคะทุกคน ปลูก ปลูกแล้วเคยมาเก็บไหมเนี่ยหนิงอยากจะไปถามเธอจัง ตั้งแต่หนิงมาอยู่ก็มีแต่หนิงเก็บผลไม้ <laughs> เนาะ ทุกคน เธอก็จะยิ้ม ใครชอบกินมั้งคะ เนี่ย อุ้ยดกแดงเลย ตอนแรกจะเป็นสีเขียวนะทุกคน สีเขียวยังไม่ได้พามาดูเนาะ ลืมเลยทุกคน ไม่ได้พามาดูเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะรอปีหน้า <laughs> ลืมแบบหันมาถ่ายเนาะ เฮ้ยเด็กหนิงถ่ายบ้านพ่อปู่อยู่นะ ปู่แม่ย่าเนาะ ก็ชอบเดินในสวนหนึ่งก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ อืมสวยเนาะดูใสๆ วัยรุ่นชอบทำอะไรลูก เมื่อมองฟ้า จอบแต่ไก่เพื่อนบ้านเด้อนะลินลี่ จอบไก่เหรอเนาะ ไก่เพื่อนบ้านเห็นไหมไก่ไข่ ไปลักไก่ให้แม่ดิ เก็บสนุกเลยดูค่ะ น่ารักอะ ถ้าดกๆอะมันจะเป็นพวงแบบ เยอะๆเลยนะ อันนี้ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ อยากย้ายต้นเขาอยู่เนาะ ต้นอยู่ใต้ต้นเชอรี่ ไม่ได้โดนแดดก็แดงดีเนาะลูกเอ้ยดู น่ารักจริงๆ ชูบชิมไหมคะ ช่วงนี้ก็ไล่เก็บผลไม้อะทุกคน แดงตำหน้าตำหลัง <laughs> อึ๊บมาชี มาสิมา มาสิมา อืม ดู มีข้างทางไหมจะไปเก็บ <laughs> มีข้างทางไหม นี่ ดูค่ะ ความใสอ่ะ น่ารักเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ อืม อืม จึ๊บ จึ๊บ น่ารักดีจัง เวลาแดงๆแล้ว
Miss you.
ไอ
Hey, was?
I miss you
I miss you.
<laughs> ไอ้ช่าง <laughs> บอกว่าคิดถึง เขามาอยู่ใกล้ๆ โอ้ย จากเปรี้ยวก็เป็นหวานแล้วบัดนี้เนาะ บอกเล็บแมวก็ได้ ชื่นใจแท้เนาะ มีผู้บ่าว มาอยู่ใกล้ๆ บอกว่าคิดถึงพะนะ โอ้ย หัวใจพองวาบพองวาบ <laughs> เก็บไปยิ้มไปเด้อบัดนี้ อืม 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 ฮะ อืม โอ้ย เหีย เหียพะนะกะละ โอ้ เหีย เหียแปลว่าร่วงค่ะทุกคน <laughs> ภาษาอีสานวันละคำ เหีย นี่ เยอะอยู่นะ ถามนายช่างว่าชิมไหม บอกว่าตอนนี้ไม่ มัน เซาอ่ะ เซาอ่ะ แปลว่าเปรี้ยวนะคะทุกคน เซาอ่ะ ภาษาเยอรมัน เปรี้ยว เซาอ่ะ ทำอะไร แม็กเตเอ่อ เฟือกลาส
Mhm.
ขยันจริงนะ เก็บแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้จะไปตัดคะน้า ทำหมูกระทะไว้อะค่ะทุกคน นายช่างคงหิวแล้ว นี่ค่ะคะน้าปลูกไว้ไม่กี่ต้นนะคะ อันใหม่อยู่นู่นน่ะนี่ต้องไปแยก <laughs> มาตัดคะน้ากันค่ะ ตัดไปใส่หมูกระทะ ตัด อึ๊บ โอ้ยแข็งจัง โอ้โห แก่แล้วมั้ยเนี่ย โอ้ยใบร่วง อันนี้ใบคะน้านะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนไหมเหมือนคะน้าไหมคะ แต่นี่ไม่ใช่นะนี่โคราบี้นะคะ โคราบีสีเขียวนะ เหมือนคะน้าเลยเนาะโอ้แค่นี้เราก็ได้เยอะเลยคะน้า ผักบุ้งยังเล็กอยู่เลยค่ะ ปลูกได้สองสัปดาห์ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ อะไรคะ ฮะ <laughs> มาวนอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ เดี๋ยวก็จุ๊บซะเลยฮะ มาจุ๊บจุ๊บ <laughs> ทำไมโอ้โห <laughs> ดูต้นพริกตรงนี้ อันนั้นเป็นแมงลักนะคะทุกคน ดูโตพลึบเลย โดนฝน มะเขือเทศหนึ่งเป็นดอกติดผลแล้วนะ ติดลูกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้มาตัดแต่งกิ่งยังไม่ได้ทำเลย ทำไปไม่กี่ต้นยังไม่เสร็จเลยอะทุกคน นี่ค่ะ เตรียมผักเตรียมอะไรเรียบร้อย มีตับด้วยนะคะ ตับหมูเดือดปุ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 ดหอมไหมจ๊ะหอมไหมจ๊ะ กินหมูกระทะทุกคน ไม่ได้กินให้ดูนะคะผมว่าไปเก็บมาแล้วก็ในช่างก็หิวข้าวนะ เพราะว่าเธอไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะเนี่ยก็เลยแบบ เออรีบๆทำก็เลยแบบ รีบๆเก็บ อันนี้คืออิ่มแล้วนะคะ แล้วก็เป็น อืมของว่าง อืม เปรี้ยว เปรี้ยวมาก สุกก็ยังเปรี้ยว ดูความใส อืม คนเยอรมันน่ะ แม่ย่าหนิงพาทำเนาะ แม่ย่าหนิงพาทำนะคะแม่ย่าก็จะเด็ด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 แต่ก่อนหนิงมาอยู่ใหม่ๆเนาะแม่ย่าก็จะเด็ดใส่ชามล้างล้างเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเวลาทานก็ ตักใส่ชามแหละง่ายๆนะคะ แล้วก็มันจะมีวานิลาโซสนะคะ เป็นซอสวานิลาเป็นซอสกลิ่นวานิลานะคะ เหมือนกับนมข้นหวานบ้านเราแหละ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นวานิลา เป็นซอสวานิลาที่หนึ่งใส่ปะอ่ะกินกับปลาท่องโกะทุกคน แล้วก็ราดแล้วก็ตักกินนะคะ เป็นของหวานหลังอาหารนะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน มันก็เปรี้ยวๆเนาะผลไม้ที่นี่ก็มีแบบเปรี้ยวๆเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณที่มาติดตามและก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ T Ning in Germany นะคะ ซิมบอค่ะบักเล็บแมว เล็บแมวเยอรมันเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้หนึ่งจะไปเที่ยว แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าได้แวะก็จะพาเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะรักษาสุขภาพค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ